ขึ้นมาแล้วพี่น้องอู้หัวน้ำอย่างงามเลยแต่อยู่ยากครับ แทบไม่มีที่ยืนในสังคม จัดไปครับ ตัดเอาเลยเนาะ ใครอยากกินก็ หาเอาเองเด้อครับ <laughs> หายาก <laughs> ไปพี่น้อง สวัสดีพี่น้องมาหามิมมาหาเพื่อนง่ายกบคือเก่าเลยครับก็มาเห็นหางที่สองแล้วแหละหางแรกถ่ายบ่ได้ครับตอดฮอดปากไป <laughs> เต็มหัวเลย ลงกอไผ่กันแทบบ่ทัน <laughs> มาพ้อยหางอย่างนี้ครับเด้อ หางน้อยๆไปแต่หัวน้ำเป็นตะขึ้นก็ว่าจะเอาครับไอ้กบว่าจังไดก็เอาซะหน่อย ลองเบิ่งครับเดี๋ยวขึ้นไปดูกันเอาลงมาแล้วจะเป็นแบบใดไปขึ้นมาแล้วพี่น้อง นี่เดี๋ยวมิมอ่ะ เดี๋ยวลงมาให้ไอ้กบก่อน ไอ้กบสิหนีผมไป <laughs> ตัดครับ ลงมาแล้วพี่น้องบงามเลยครับพูด จากหยังเดียว ไปพอได้แถมไปกันแล้วกันเนาะ <laughs> เดี๋ยวไปเบิ่งห้างต่อไปครับ มาพออีกรังแล้วพี่น้องอยู่ถึงกอไผ่กอนี้ พูดอ่ะ หัวน้ำอ่ะอุ้ยปิดบ่มิดเลยครับขาวลาก แต่ว่าบ่ใส่น้ำ ไปเดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งกันควันใส่เหมือนกันมันจะตอด คัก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 ขึ้นมาแล้วพี่น้องอู้หัวน้ำอย่างงามเลยแต่อยู่ยากครับ แทบไม่มีที่ยืนในสังคม จัดไปครับ ตัดเอาเลยเนาะ เข้าท่าอยู่ทางนี้เดี๋ยวเบิ่งข้างล่างงามๆครับอยู่ยากครับ เมื่อย คัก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  เอาลงมาแล้วพี่น้อง เบิ่งหัวน้ำครับ โอ้ งามๆเลยนะเกสรนะแทบ บ่ใส่เลยนะครับทางนี้นะ น้ำล้วนๆทางก็กำลังเต็มครับเดี๋ยวเอานี้ไปแถมลูกค้าเด้อพยากินก็ ทักมาเลยครับเพจหนุ่มบ้านโคกนะครับ ถ้ามีก็ขายให้ครับบ่มีก็บ่ขายนะครับพี่น้องครับ เขาเดี๋ยวเบิ่งทางต่อไปครับ กัดจากคำนี้ ไปครับ เลาะมาอีกเดี๋ยวพี่น้องไปเบิ่งเพิ่มกันมาก่อนหน้านี้บ่เห็นว่าแต่บินไปทางใดแม่มันเนี่ยนำยากหลาย <laughs> พอมิมอยู่กอนี่ครับจริงๆพอมาอีก 2-3 หังเลยครับแต่ว่าเอาบ่ได้เนาะอยู่สูงเลยอยู่ในบ้านเขานี่ครับ มีแต่หังใหญ่ๆแบบนี้เลยพี่น้องอยู่บ้านเขาอ่ะ เขาก็ไม่ได้อยู่ข้าง สะพานนี่นะกอไผ่ ได้บ่ได้เดี๋ยวไปเบิ่งกันหัวน้ำทางเทิงนี่แหละ ลงมาแล้วพี่น้อง หัวน้ำ <laughs> โอ้
เอาคือเป็นวันนี้อย่างคูออกล่ะ
งามมันได้วะ ไป หาหางใหม่ครับ มาเจออีกรังอยู่ในนี้พี่น้อง ทรงสีหางแล้วล่ะแต่ว่าน่าจะมีหัวน้ำนะครับ เดี๋ยวจัดการนะครับ คัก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  มีมหางนะพี่น้องแต่ว่าหัวน้ำปิดตาไฟไหม้มือ นู่นน่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันมีบ่อน้ำกันเลยปิดตาอยู่ หางนี้จนบ่มีอะไรแล้วนะครับ มาพี่น้องครั้งนี้อาจจะกลับบ้านแล้วเด้อได้หางนี้ เพิ่งโมเมนต์ <laughs> มิมบ่ค่อยหลายบันไดนะครับน้ำกับบนสวดคือแถวเก่านะครับ อยู่ในนี้ครับหางหนึ่งครับนั่นนะกลางจอนะพี่น้อง ไอ้กบบอกว่าเดี๋ยวจัดเองจัดสดเลยท่านว่า สามิมครับบ่มีไรนะครับ
บ่ได้บอก
<laughs> ไปเดี๋ยวเบิ่งกันสั้นๆเด้อคลิปนี้ ผมเสียดายเพิ่งหางนั้นอยู่นำกันบ่เห็นว่าจะอยู่แบบใดเอาไปได้มาแล้วพี่น้องหางนี้อาจจะเป็นหางสุดท้ายแล้วเด้อ เดี๋ยวไปสรุปผลงานอยู่บ้านครับ ได้มิมบุกี่หางดอกมือนี่ น้ำบ่ค่อยงามไปเลยครับ เขาได้ไปขายให้ลูกค้านะครับ ใครอยากกินก็ หาเอาเองเด้อครับ <laughs> หายาก <laughs> ไปพี่น้อง อันนี้ก็เป็นผลงานมิมที่เราได้มามื้อนี้นะพี่น้อง ก้อนนี้เป็นก้อนที่ไปมัดไว้กับไอ้กบนะครับ <laughs> เอามาหลายวันแล้วแหละมาใส่ตู้เย็นไว้เอารวมกันให้มันงามๆให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ได้มา6 รังนะครับก็ถ่ายบ่เบิดทุกรังเด้อรังแรกนี่บ่ได้ถ่ายนะครับขึ้นเอากอไผ่นะมันสูงเนาะ ก็ช่วยกันจับอยู่ตอดผมเต็มเลยครับรังแรกเนี่ย ยาวขาศอก พูดเลยครับพูดนะเกือบแขน ก็งามอยู่แตกเล็กน้อยนะครับก้อนอื่นๆก็พอได้ครับพอได้แถมได้ยัง ได้ให้พี่น้องไปกินเลยครับหางนี่ก็เอามา4 รังนะครับ บ่ได้พลาดเนาะ <laughs> หางที่บ่เอาก็มีนะครับก็อย่างไรขอบคุณทุกคนที่ตามรับชมคลิปนี้นะครับก็สั้นๆเนาะ หามิมก็อ้ายกบกับมืออื่นก็ไปหามิมกันอีกแล้วครับหาผึ้งบ่เห็นจังใดก็ขอลาไปก่อนนะครับคลิปนี้พอกันคลิปต่อไปครับจะได้เบิ่งหยัง สวัสดีครับ